สวัสดีครับ นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับ ภายในร้านของเรานะครับ ร้านพงษ์ไพบูลย์เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พามาดูผ้ากระสอบภายในร้านนะครับ ว่าสินค้ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับเข้ามาดูมาชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เชิญดูสินค้าภายในร้านเราได้นะคะ สินค้ามีหลากหลายรายการให้ท่านเลือกนะคะ
พามาดูสินค้าโดยรวมนะครับ นี่รายการแรกนะครับ อันนี้เป็นยีนนะครับ เป็นกางเกงยีนนะครับกางเกงยีนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืดแฟชั่นนะครับ เสื้อยืดแฟชั่นของผู้หญิงนะครับ ดูสินค้าโดยรวมนะครับ ส่วนตรงนี้คืองานเสื้อผ้าล่มนะครับ เสื้อผ้าล่ม ผ้าเช็ดหน้านะครับ ผ้าเช็ดหน้านะครับ ตัวนี้เป็นยีนนะครับ เป็นเสื้อยีนนะครับ เสื้อยีนแฟชั่นผู้หญิงนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาตัวนี้เป็นงาน กางเกงเว็บปอยนะครับ เว็บปอยเกรด A นะครับ ป้าย SD นะครับ SD นะ นี่ครับสำหรับสายเดินป่ามีนะครับ เสื้อเดินป่านะครับ ยังมีอยู่เนาะ อันนี้เสื้อเชิ้ตนะครับ เสื้อเชิ้ตผ้าสำลีนะครับ ผ้าสำลีบางนะครับปนลายสก๊อตนะครับ อันนี้เป็นเสื้อยืดนะครับ เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะครับ ป้าย UK Tiger ตัวนี้เป็นเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืดแมนทีเชิ้ตนะครับเนี่ยครับ เสื้อยืดนะครับ นี่ครับ เป็นเสื้อยืดนะครับ เนี่ยครับ กางเกงวอร์มกระโปรงนะครับ มิกอาร์มี่นะครับ กางเกงยีนชายนะครับ กางเกงยืดนะครับ กางเกงหัวยืดเนาะ เสื้อแฟชั่นนะครับ เสื้อแฟชั่น oversize นะครับ เสื้อแฟชั่น oversize อันนี้เป็นเสื้อวินเทจนะครับ ของผู้หญิงเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อผ้าล่มอันนี้เป็นแฟชั่นนะครับ แฟชั่นเนาะ สินค้าโดยรวมของทางร้านนะครับ ของทางร้านเราเนาะ ครับมาดูกันครับ งานตัวนี้เป็นคาโก้นะครับ นี่ครับ คาโก้ขาสั้นนะครับ คาโก้ขาสั้นแจ็คเก็ตนะครับ นี่ครับ แจ็คเก็ตนะครับแจ็คเก็ตยีนนะครับแจ็คเก็ตยีน ส่วนทางนี้นะครับ นี่ครับ เป็นกางเกง3ส่วน4ส่วนนะครับทางด้านนี้นะครับ เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะครับ เสื้อยืดแขนยาวผู้หญิงนะครับ ตัวนี้เป็นทหารนะครับ เกาหลีนะครับ เป็นทหารเกาหลี นะครับ หรือจะเป็นกางเกงนอนนะครับลายสก๊อตล้วนนะครับ เสื้อยืดนะครับ นี่ครับเสื้อยืด oversize นะครับ ป้ายจีก้านะครับ สินค้ามีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายนะครับ ลูกค้ามาดูได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเสื้อลายสก๊อต กางเกงโยคะนะครับ หรือกางเกงออกกำลังกาย กางเกงยีนนะครับ มีกองใหญ่เลยครับ กางเกงยีนเป็น mix นะครับ ตัวนี้เป็น mix นะครับ เป็น mix กางเกงกีฬานะครับ กางเกงกีฬาเบอร์ 1นะครับ เดรส oversize นะครับ เดรส oversize นะครับ เสื้อเชิ้ตนะครับ อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ เสื้อเชิ้ตเป็นผ้ายีนสีนะครับ เป็นผ้ายีนสีนะครับ อันนี้เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะครับ มีป้ายจีก้านะครับ กับป้ายกุหลาบนะครับ ป้ายจีก้ากับป้ายกุหลาบเนาะเนี่ยครับ อันนี้เป็นเสื้อกีฬาครับ เป็นเสื้อกีฬานะครับมีหลากหลายนะครับ สินค้า ตัวนี้เป็นกระโปรงนะครับ นะ mix army ด้านในก็มีนะครับ หรือจะเป็นบ็อกเซอร์ก็มีนะครับ ลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหนนะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ หรือต้องการซื้อปลีกนะครับ ซื้อปลีกแบบงานแขวนอยู่บนราวนะครับ อยู่บนราวผ้าเนาะก็มีนะครับ ก็มีนะครับ เข้ามาเลือกดูสินค้าเราได้เลยนะครับ สินค้าเรามีมากมายหลายรายการเลยนะครับ มากมายหลายรายการอยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหน ต้องการซื้อเป็นรายตัวนะครับ ก็มีนะครับ เข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ต้องการซื้อรายตัวก็เข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ